มื้อนี้ยายม้วนจะมา ผัดหมูใส่บวบจ้ะพี่น้องผัดหมูใส่บวบนะคะ รอชิมนำกันค่ะ กระเทียมค่ะเจียวกระเทียมให้ พอเหลืองก่อนนะคะ เนื้อหมูค่ะ รสดีเกลือ เติมน้ำตาล นิด ช้อนครึ่ง ซอส ปรุงรส ไม่ ไฟแรงจังพรกับลงมัน เขาจะพอหนึ่ง เติมไฟค่ะ พอหมูสุกเติม บวบ ฮะ เนี่ยแหละ ใส่บวบเขาสิใส่ไข่น้ำแต่ก่อนจะใส่ไข่ต้องให้ บวบเขาสุกก่อนนะคะ แล้วก็ซอสหอย ตบท้ายด้วยซอสหอยเด้อพี่น้อง ผงชูรส หอมน้ำมันหอยมากๆเลย ถ้า น้ำเขาขลุกขลิกแห้งอยากเติมน้ำก็เติมได้นะคะคือถ้าบ่อยากเติมก็ เอาแค่ปริมาณที่เราผัดได้ แต่ว่าจะกินกับข้าวเจ้าก็ได้เติมน้ำจักหน่อยจ้ะ นี่ บวบแล้วสุกแล้วเราจะเติมไข่นิดนึง ไข่หนึ่งลูก ทีนี้ปอนผ่อนไฟก่อนจ้ะ ผ่อนไฟก่อน รอข้าวไข่สุก ไข่สุกก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ มาดูหน้าตา ประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยจ้า